พี่สาวน้ำตาลด้วยไหมคะลองชิมได้สลายเต็มร้อยค่ะของฟาร์มีดูก่อนได้นะจ๊ะ
จ้ะ อือฮึ ค่ะ
ได้จ้ะมีใบเตยด้วยพี่สาวลองชิมได้นะ
ค่ะ
ถูกใจก็ซื้อน้ำตาลมะพร้าวก็มี
อือฮึ โอ๊ย ขนมเยอะแยะ ถุงเท่าไรอะ
มีร้อยหนึ่งมีสองร้อยกุ้งหวาน อุ้ย
อันนี้หวานเหรอคะ?
ใช่ใช่พี่หวานร่วงไปแล้วอ่ะพี่สาวลอง ถ้าพวกเนี้ยจะเป็นเค็ม
เลยนะ
ลูกๆจ๋าลูกๆแอบแม่เขา
อืม ก็อร่อยดี
ตัวใหญ่
อันนี้ถุงเท่าไรอะ?
ถุงนี้สองร้อยพี่ แล้วก็เบอร์เล็กหนึ่งร้อยบาท
อืม
แล้วก็ตัวนี้ร้อยห้าสิบหนูยังกรอกไม่เสร็จเลย
อืม อืม อุ๊ย ตัวเบ้อเร่อเลย
อันนี้มันทานง่ายพี่ไม่ต้องไปแกะเปลือก สองถุงให้ร้อยแปดคุณพี่
อือ อืม ไม่หมด
นี่ต่อเบอร์เล็กต่อพี่ต้องเอาไปแกะนะ แต่ตัวนี้ไม่ต้องแกะเปลือก
อืม
อันนี้มันออก
อืม
ร้านนี้ไทย ไทยได้หน่อยไทยได้
จ้ะ ตัวเบ้อเร่อเลย
แบงค์ห้าร้อยทองสี่ร้อย
ค่ะ กุ้ง ๆ ๆ
มีเนาะอย่างนี้ทอดง่าย
อืม
อร่อยเลยก็ตะเพียนเลยพี่เป็นตัวเลยครับ
เอาได้ทอดได้เลยจ้ะ
จ้าอืมจ้า ตัวเดียวได้นะพี่นะ พี่ว่าอร่อยครับข้างในทองเป็นข้าวเหนียว
อืม
เอาแวะกันนะคะ แวะเลยจ้า
เอาอันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่าได้ครับพี่
ได้นะ
<laughs>
ได้เลยได้เลย
ปลาร้าก็จะมีนี้ห้าสิบบาทอ่าจากคั่วกลิ้ง
อันนี้ปลาร้า คั่วกลิ้ง
ผัดเผ็ด ส่งเครื่องสมุนไพรสามรส
อืม ผัดเผ็ด หนูจะเอาอันไหนดีเนาะ ทรงเครื่องเหรอ?
อ่าแวะกันค่ะแวะได้เนาะนะแวะแล้ว
ใช่ไหมเลยครับ
ปลาร้าจ้ะ
อันนี้ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งก็ได้เยอะ
อ่า ถ้าครึ่งโลก็ได้ครึ่งโลสองร้อย
ครึ่งโลสองร้อย
มันเยอะไปไหม
หนูเอาครึ่งโล
ครึ่งโล
ค่ะ
อ่าโอเค
ไปเลยจ้าไปเลยจ้า
พี่น้อง มาเนี่ยข้อยก็มาซื้อปลาร้าบองนะคะ
เอาแวะนะคะ แวะได้ชิมได้จ้า
ของแซ่บอีสาน แต่ว่าอยู่แปดริ้วก็มีขายเด้อจ้า คุณยายครึ่งโลได้เยอะไหม?
เยอะค่ะ
ไปได้เยอะพี่ได้เต็มเลยครับพี่
ได้ไหมคะ?
ได้อยู่ได้อยู่ เพราะว่าที่นี่ทำแห้ง
ค่ะ
อ่าเพราะเราผสมเครื่อง อันนี้ครึ่งโลเต็มเลย
โอ้ ได้เยอะ
เพราะว่าทำแห้ง
เบาพี่
แห้งธรรมดาแล้วนะได้ไปขนาด
เออ ได้เยอะมากเลย
นี่เลยครับ
โอ้
เยอะเลยเต็มกล่อง
เอาแวะกันค่ะ
มาแวะซื้อได้เลยนะคะ ขายยังไงคะแม่คะ
ป้าขายมัดละสามสิบลูกสี่มัดร้อย
อ๋อ นี่สี่มัดร้อย น่ากินด้วย อืม แม่หนูเอาร้อยหนึ่ง
ค่ะ
เขามีให้ชิมด้วยนะคะ
เออชิมหมดอันได้เลยลูก
อืม อืม หอม หอม หอมมะพร้าว อืม อร่อย อืม
ขอบคุณมากค่ะ
ไปกันต่อเลยจ้า สถานีต่อไป ก่อนกลับได้แล้วจ้า ของฝากเยอะแยะเลย รอกินนะคะเพื่อนๆค่ะ